สวัสดีจ้า FC ทุกๆคนจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาเก็บพริกให้เบิ่งนะจ้า บ่เคยเก็บพริกให้ FC ได้เบิ่งจักเทื่อแล้วจ้า ให้ FC ได้เบิ่งว่าหนูเก็บบักพริกไวส่ำใดเด้อจ้า เก็บให้ FC ได้เบิ่ง นี่นะจ้าเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็ได้ไปเกือบ 20 โลแล้วนะจ้า 20 กว่าโลแล้ว แต่เช้าสองคน สองคนกับเฮียนะคะ นี่จ้ะ เก็บไวอยู่เด้อจ้ะ เมื่อวานนี่ก็ได้ประมาณ 20 โลแล้วจ้ะ เกือบ 20 โล 19 โล ไปขายก็ได้ 70 บาทเด้อจ้ะ ได้ 70 บาทอยู่ มื้อนี้ก็สิประมาณนั้นล่ะจ้ะ ประมาณเก่าเนาะ สองมือนะคะ สองมือนะคะ สองมือ โอเค คล่องแคล่วว่องไวปะจ้า ไปได้นี่ดิ แล้วก็เอามาเห็น วันนี้จะเป็นการเก็บพริกให้ดูนะคะ คล่องบ่จ้า คล่องบ่ คล่องบ่น้อนี่ หาคนเก็บก็บ่ได้เด้อจ้า ช่วงนี้ บุญกฐินหลายเนาะจ้า ก็ได้มาเก็บเอง บุญกฐินหลายก็ได้มาเก็บเองกับเฮีย ปลูกเป็นเก็บก็ต้องเก่งด้วยนะคะ ไม่งั้นไม่ทันกินนะคะ เก็บพริกไม่เก่งอ่ะ อันนี้ก็เป็นการเก็บรอบที่ 8แล้วนะจ๊ะ ก็เริ่มห่างๆแล้วนะจ๊ะเนาะ รอบที่ 8แล้ว เป็นการเก็บรอบที่ 8แล้วนะคะ เมื่อวานหน้าสวน 70 บาทนะจ๊ะ เมื่อวานหน้าสวน 70 บาท หาคนเก็บบ่ได้ก็เก็บเอาแบบนี้แหละจ้ะ เก็บซอยกันสองคนเนาะ เก็บได้มื้อละ 20-30 โล ก็มื้อละ 2,000 พันกว่า ก็พอได้อยู่จ้ะ ได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่จ้ะ ก็ได้อีกจักสองสามรอบ สองสามรอบอยู่มั้งจ้ะ แปลงนี้ที่เหลือ แต่ว่าก็เขาก็แตกออกใหม่ เริ่มแตกใบ แตกยอดออกใหม่หลายอยู่จ้ะ ก็เริ่มเห็นอยู่ แต่ฝนเซาหยุดนะจ้ะ ฝนหยุดตกมาได้ 3-4 มื้อแล้ว เพิ่นก็ดีขึ้นอยู่จ้ะ พริก สองมือนะคะ สองมือเลยนะคะ พริกราคาดีๆ ต้องเก็บไวๆ เลยนะคะ เนี่ยมานี่นะ ต้นนี้ นั่นแหละจ้ะ โซน ก็ยังงามก็ยังได้อยู่นะจ๊ะเนาะ หน่วยบาทก็ไม่มีแล้วนะคะ หน่วยบาท ฉีดยาโรคพืชไว้ก็เริ่มหายแล้วนะคะ ปลูกเอง โกยร้องเอง เก็บเองนะคะ ทำเองเกือบทุกขั้นตอนเลยค่ะ ก็ กี่นาทีแล้วคะเนี่ย เก็บให้ FC ดูได้ชม <laughs> ของมาจ้าของบ่เก็บบักพริกไว้บ่ จ้ะโอ้ยเฮียเฮียเฮีย ไปเก็บเอา เอาให้หมดเลยนะคะ ได้ทุกเม็ดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะจ้ะ นี่ละจ้ะก็เหลือๆนะจ้ะ เขาก็เก็บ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 ให้เบิ้งแล้วนะจ้ะเนาะก็สิประมาณนี้นะจ้ะเก็บ ก็จะได้ฝั่งนั้นนะคะ นี่นะจ๊ะนี่นะ จะเหลือเก็บอยู่กับเฮีย เก็บกับเฮียนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วจ้ะ เก็บมวนอยู่เด้อจ้ะเก็บม้วนมวนนะจ๊ะนะ เนาะ เก็บมวนอยู่เด้อพุ่นละจ้ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะคะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะคะ <laughs> พริกฝนก็ได้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะพริกฝน พริกฝนได้เท่านี้อะนะคะนะ เขาก็เก็บม่วนอยู่จ้า <laughs> อะไรจ้ะ หน่วยเขาเนาะ เอ้ย เนี่ยนะจ๊ะ แดงยาวไปเลยนะคะ ก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชม แล้วก็ FC ทุกๆคนนะจ๊ะ ที่เข้ามาชม แล้วก็เข้ามากดไลค์กดติดตามนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังทำยอดสะสม เดี๋ยวสิคลิป ถ้าหมดสามแปลงนี่ก็จะสรุปยอดให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะ ว่าลงทุนเท่าใด ได้เท่าใด ได้กำไรเท่าใด หรือขาดทุนเท่าใด <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังบ่ทันได้ขาดทุนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับได้ทุนแล้ว แต่ว่าที่เหลือก็คงจะเป็นกำไรนะคะ ที่เก็บมาต่อจากนี้ก็จะเป็นกำไรนะคะ จั่งใดก็ ปีนี้เฮ็ดยากนะจ๊ะเนาะ เป็นจั่งบุญฝนจั่งเซาตกนะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ